คดีน้องชมพู่ล่าสุด จากกรณีที่นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ ลุงพลป้าแตนแห่งหมู่บ้านกกอกเดินทางไปพบนายศิระเจนจาคะ ประธานคณะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน เพื่อขอความเป็นธรรม กรณีโดนสื่อมวลชนคุกคาม และนำเสนอข้อมูลบิดเบือนทำครอบครัวเดือดร้อน นายจิรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลากล่าวว่าเป็นเรื่องที่แปลก เพราะเมื่อก่อนลุงพลเป็นคนที่ออกมาขอบคุณสื่อที่ช่วยติดตามคดีน้องชมพู่ ตนจึงสงสัยว่าลุงพลคนเดิมหายไปไหน แต่มาวันนี้ลุงพลกลับเล่นงานสื่อ สงสัยว่าพ่อปู่ปริจิตตะกับแม่โสระพีต้องอยู่เบื้องหลังแน่นอน เนื่องจากเมื่อก่อนลุงพลรักสื่อมาก แต่หลังจากตั้งศาลพญานาค และศาลตะเคียน ลุงพลก็เปลี่ยนไป หากลุงพลไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย จะไปกลัวสื่อทำไม เพราะสื่อนำเสนอข่าวแบบตรงไปตรงมา ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด สิ่งที่ลุงพลกับทีมงานทำลงไป สื่อไม่ได้บอกหรือไปชี้นำ ลุงพลไปทำกันเอง เมื่อทำแล้ว สื่อสงสัยจึงทำข่าว นำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น สื่อไม่น่ากลัว ถ้าเราไม่ทำอะไรผิดกฎหมาย ขณะนี้ถ้าสื่อจะนำเสนออะไรก็ไม่ให้ความร่วมมือ และมีการพูดเหน็บแนมสื่ออยู่ตลอดเวลา หาว่าเสนอข่าวลำเอียง แต่ความจริงสื่อไม่ได้ลำเอียง เสนอข่าวแบบตรงไปตรงมา เมื่อสังคมสงสัยสื่อจึงมีหน้าที่นำเสนอทุกด้าน ลุงพลจะให้สื่อทำแบบยูทูบเบอร์ไม่ได้ คนที่อยู่เบื้องหลัง ลุงพลน่าจะเป็นพวกหิวแสง พวกที่กลัวเสียผลประโยชน์ อยากฝากถึงลุงพลและทีมข่าวทุกคนว่า ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย จะไปกลัวสื่อทำไม วันนี้เมื่อสังคมสงสัย สื่อมีหน้าที่นำเสนอทุกด้านทุกมุม หรืออาการแบบนี้โดนปู่ปริจิตตะเข้าสิงแล้ว คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลเปิดเผยว่า คดีดังกล่าวน่าจะเกิดจากการฆาตกรรม 100% เป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะเดินขึ้นไป 2 กิโลเมตร ถือว่าไกลมาก และยังมั่นใจว่า อธิบดีส่งผบ.ตร.น่าจะเรียบร้อย การผ่าพิสูจน์ครั้งที่ 2 ของโรงพยาบาลตำรวจ เป็นผลทางนิติวิทยาศาสตร์ คงไม่โกหกอย่างแน่นอน พยานบุคคลอาจจะโกหกได้ แต่รอบนี้น่าจะชัดเจน ตนคิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ตัวที่อยู่ภายในหมู่บ้าน ทั้งนี้ตนมองว่าพนักงานสอบสวนน่าจะเก็บหลักฐานและพยานไว้หมดแล้ว คาดว่าจะออกหมายจับในเร็ววันและคนร้ายก็คงจะสารภาพ โดยคดีนี้ทำให้มีประเด็นและคิดหลายอย่าง เตือนใจฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง กรณีแบบน้องชมพู่น่าจะเป็นเคสสุดท้าย จะปล่อยเด็กให้อยู่ตามลำพัง และหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นอบต.จะต้องมีมาตรการในการติดกล้องวงจรปิด จะช่วยเรื่องคดีได้มาก หากเกิดเหตุขึ้นอีก ส่วนสาเหตุของการฆาตกรรม น่าจะเกิดจากการต้องการที่จะข่มขืน และฆ่าเพื่อปิดปากผู้เสียหาย ซึ่งตนมองว่าไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อน แต่ตนตั้งประเด็นว่าพาเดินไปไกลมากเกือบ 2 กิโลเมตร อย่างไรก็ตามตนมองว่าไม่น่าจะมีการฆ่าปิดปากเด็ก 3 ขวบตั้งแต่ออกจากบ้าน ตนตั้งข้อสังเกตอาจจะทำให้เด็กหมดสติก่อนอุ้มไป ซึ่งจุดที่พบศพน้องชมพู่ไม่ใช่จุดที่ฆาตกรรมอย่างแน่นอน ตนมองว่าการฆาตกรรมในการนี้เกิดจากอารมณ์พาไปและรีบจัดการกับศพให้เร็วที่สุด เพื่อนำไปทิ้งอำพรางให้ไกลจากจุดเกิดเหตุ แต่โชคดีที่พบศพน้องชมพู่หลังจากเจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาอยู่ 4 วัน ซึ่งใช้เวลานาน หากเจอศพ 1-2 วันจะทำให้นิติวิทยาศาสตร์ยังอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมด หากพบศพแล้วต้องมีการกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่เกิดเหตุทั้งหมด เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกับแพทย์เข้าพื้นที่ และจะได้หลักฐานหลายอย่างในที่เกิดเหตุ คดีน้องชมพู่จากบทสัมภาษณ์ที่ได้สัมภาษณ์พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือฉายามือปราบหูดำในหลายประเด็นสำหรับบางคำถามที่น่าสนใจเช่น ใครคือคนร้าย มือปราบหูดำบอกว่าหากจะต้องวิเคราะห์หาตัวคนร้ายจากคดีน้องชมพู่นั้น เจ้าของฉายามือปราบหูดำให้ความเห็นว่า น้องชมพู่คงจะไม่ยินยอมให้คนไม่รู้จักอุ้ม เพราะถ้าคนแปลกหน้ามาอุ้มน้องชมพู่ไป น้องต้องร้องไห้ และมีคนได้ยิน เพราะฉะนั้น ผมมองว่าน้องชมพู่จะไปกับคนที่รู้จักคุ้นเคย หรือถ้าไม่ใช่คนรู้จัก คนคนนั้นต้องนำขนมหรือของเล่นไปล่อหลอกน้อง ส่วนกรณีที่หลายคนตั้งข้อสงสัย และพุ่งเป้าไปว่าคนร้ายต้องเป็นคนในชุมชนนั้น เรื่องนี้ผมมองว่าสำหรับคนต่างจังหวัด เวลามีคนแปลกหน้าเข้าไปในชุมชน คนในชุมชนจะรู้หมด ฉะนั้นผมเชื่อว่าคนร้ายต้องเป็นคนในชุมชน เห็นหน้ากันอยู่ปกติ คำถามถัดมาผ่านมา หลายเดือนยังจับคนร้ายไม่ได้เพราะอะไร คดีน้องชมพู่เสียชีวิตปริศนากินระยะเวลาล่วงเลยมา หลายเดือนซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้นั้นพลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่า คดีนี้ถือว่านานนะครับเพราะณขณะนี้ยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครซึ่งยิ่งนานวันคนในชุมชนก็จะยิ่งหวาดกลัวเพราะพวกเขาต้องใช้ชีวิตปะปนกับคนร้าย ตอนนี้เท่ากับว่าเราไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร แต่ถ้าบอกว่าคดีนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เท่ากับว่ารู้แล้ว ว่าคนร้ายเป็นใครแต่คนร้ายกำลังหลบหนีซึ่งการที่เราไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครมันอันตรายกว่าการที่เรารู้แต่ยังจับไม่ได้พลตำรวจตรีวิชัย เจ้าของฉายามือปราบหูดำแสดงความเห็นตามประสบการณ์ อีกคำถามที่น่าสนใจอีกนานแค่ไหนถึงจะจับคนร้ายได้ เมื่อถามว่าหากพยานหลักฐานยังมีไม่มากพอโอกาสที่จะจับคนร้ายได้เป็นอย่างไรพลตำรวจตรีวิชัยให้คำตอบว่าโดยส่วนตัวผมเชื่อว่า 80% อาจจะจับคนร้ายไม่ได้เพราะ 1. เวลาผ่านไประยะหนึ่งก็ยังไม่รู้อะไรซึ่งไม่รู้อะไรเลยนี่อันตรายแล้วเพราะถ้ายิ่งนานวันพยานหลักฐาน ก็จะยิ่งหายไปความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ ทนายสมเกียรติโรจนวรกมลหรือทนายความของลุงพล เปิดแถลงข่าวที่ข้างบ้านลุงพลจังหวัดมุกดาหารเพื่อตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับคดีความทั้งหมดของลุงพลโดยเริ่มจากคดีรุกที่ป่าสงวนสร้างพญานาคและคดีตัดไม้ในที่ป่าสงวน ที่ขณะนี้อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจปทศ. โดยทนายสมเกียรติระบุว่าเมื่อวันที่ 8 เมษายน 64 ที่พาลุงพลและยูทูบเบอร์บางคนเดินทางไปที่ปทศ.เป็นการเดินทางไปตามนัดหมายของตำรวจในฐานะผู้ถูกกล่าวหา เพื่อแสดงตัวหลังมีการโอนสำนวนคดีไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ หรือบก.ปทศ.หลังจากที่ตำรวจนัดหมายให้นำหลักฐานเข้าชี้แจงซึ่งตนได้ยื่นคำร้องให้ตำรวจปทศ.โอนการทำงานทางคดีทุกอย่างกลับมาที่สภ.กกตูมเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่รุนแรงมากขึ้นและเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางให้กับลุงพลและยูทูบเบอร์ส่วนคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวรวมถึงคดีพยายามชิงทรัพย์และคดีครอบครองไม้มะค่าแต้อัยการจังหวัดมุกดาหารได้นัดเพื่อส่งฟ้องในวันที่ 22 เมษายน 64 ทั้งนี้เรื่องของการทำร้ายร่างกายตนได้แนะนำให้ลุงพลรับสารภาพเพราะมองว่ากระทำผิดจริงและหลักฐานชัดเจนส่วนคดีพยายามชิงทรัพย์ผู้สื่อข่าวหากอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องก็จะขอต่อสู้คดีจนถึงที่สุดเพราะส่วนตัวมองว่าลุงพลไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ขณะที่คดีครอบครองไม้มะค่าแต้ ตรงนี้ขอรอดูความเห็นของพนักงานอัยการก่อน หากสั่งฟ้องก็จะต่อสู้ในชั้นศาล โดยจะแสดงให้เห็นถึงเจตนาเป็นหลัก สำหรับคดีความที่เกิดขึ้น ตนในฐานะทนายความไม่ได้มีความกังวลอะไร และพร้อมที่จะต่อสู้คดี รวมทั้งยังมองว่าคดีที่เกิดขึ้นมีโทษปรับเพียงเท่านั้น ซึ่งตนได้วางแผนแนวทางการต่อสู้คดีเอาไว้แล้ว ส่วนลุงพล ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไร เพราะดูจากการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ก็ผ่อนคลายไปมาก